จะมา
พาพามาชมวัดหนองตาสามพรุ่งนี้ลอยกระทง เริ่มงานวันลอยกระทงนะครับ
พรุ่งนี้วันลอยกระทงนะครับมาได้เลยนะครับ
อ่า นี่เดินนำหน้าพ่อไป นี่ครับ บรรยากาศ นี่ติดไฟครับ พรุ่งนี้เริ่ม สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ ถอยมานี่ถอยมาถอยหลังมา เดี๋ยวรถชน มาเดินตามมา นี่ครับ น้องก้าวมา นี่ครับ ลองรถ รถ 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 รถทางหลัง นี่ครับ เดี๋ยวพาไปดูครับ นี่ครับ ทางนี้จะเป็นที่จอดรถกระบะนะครับ นี่ครับ นี่ลานจอดรถกระบะครับ เหมือนกัน นี่ครับ มอไซค์เข้าไปอยู่ในโรงเรียนวัดหนองอาสาม ครับ นี่ครับ อันนี้ไฟ พรุ่งนี้เริ่มนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มีของขายเยอะนะครับ ของหมู่บ้านแต่ละหมู่ แล้วก็ร้านค้า
พ่อ พาไปดูม้าได้ไหม
นี่ครับ มากราบไหว้ขอพรพระหลวงพ่อดำ หลวงพ่อสมบูรณ์ พระครูสุวรรณ หรืออาจารย์เปียกนะครับ นี่ครับ มีสถานที่ให้ถ่ายรูปเยอะครับ มีฉากให้ถ่าย ถ่ายฟรีนะครับ ไม่มีเก็บตังค์ งานนี้อาจารย์บอกว่าเสียตังค์ไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ ไม่มีงบนะครับ นี่อาจารย์จัดเอง
พ่อ
เจ้าวาดเป็นคนจัดเองครับ
พ่อครับ
พระอาจารย์สมศักดิ์อังสุกาโร
ม้า
เจ้าคณะตำบลอู่ทอง
พ่อพ่อครับ พ่อครับ พ่อครับ
ครับ
ถ้าอีกวันพ่อให้หนู
นี่ครับ รถมอเตอร์ไซค์จะเข้าไปจอดด้านใน
พอเจอ สัตว์อะ
โดมที่วัดนะครับ นี่ครับพามาดูไฟก่อนนะครับ
ขอดูม้าก่อนได้ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เต็มระบบ อันนี้น้องน้องวิ่งมานำหน้าพ่อไป เออ นี่ไฟ
นี่นะครับ
มีไฟมีโคมนี่ เออ เออ เดินไป เก่งมาก รถนะดูรถด้วย โอ้ดูรถด้วยนะ รถชนเอานะ ทางนี้อย่าออกไปดิ เดินดีๆ นี่ครับโบสถ์นะครับ โบสถ์ติดไฟ สวยไหมครับ ช่วยคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับว่าสวยไม่สวย นี่ครับ วัดบ้านโรงเรียน ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ ช่วยกันทำนะครับ ไม่มีงบ ไม่มีหน่วยงานใดเข้ามานั่นนะครับ แนวไฟ นี่ครับติดโคม นี่ยังไม่เสียบไฟนะครับ นี่กุฏิอาจารย์ มาถ่ายรูปมา ลอยกระทงกันได้นะครับ นี่สไปเดอร์แมนสไป
พ่อสไปเดอร์แมน
เออ เท่ป่ะสไปเดอร์แมนเท่ป่ะ
เฮ้
เออ
มียายแมงมุมด้วย
นี่ครับมีร้านค้าขายของนะครับตรงนี้เป็นที่นั่งกินครับ ข้างในก็เป็นร้านค้าหมู่บ้านครับ นี่ นี่ครับฉากถ่ายรูปอีกหนึ่งฉาก อ้าวเขาทำงานเราทำทรง ไปก้าวไปก้าว รีบเสียบไฟนี่ เสียบไฟนี่ มีไฟไหม
ก็มันปิดไปเมื่อกี้นี่เอง
<laughs>
ผมไปเสียบตรงไหนเขาทำอยู่ นั่นมันปิดหมด
นี่ครับอันนี้เป็นโดมมีไฟนะครับแต่ยังไม่เสียบ นี่ครับมีกระทง
เปิดไฟ
นะครับ กระทง วอเตอร์ซอ
ทุกคน
นี่ครับ
เห็นใจไหม
ไฟ นี่ครับนี่ยังไม่เสร็จครับ นี่ครับพระอาจารย์
ไอเร็วเร็ว พ่อ
อืม เนี่ยท่าน้ำ ที่ลอยกระทง
พ่อ สีขาวกับสีม่วง
เออ เดินไปเดินไปเร็วเดินมาก่อน นี่ครับคาเฟ่คุณพระวัดหนองกระสะ นี่ครับ
พ่ออยากไปดู
ชายน้ำครับ
ขึ้นไปดู
ก็ขึ้นไปดิ
พ่อขึ้นตามหนูไหม
เออขึ้นไปเลยพ่อรออยู่เนี่ย
ไม่มีใครอยู่
อืม นี่ครับ สถานที่ถ่ายรูปอีกสถานที่หนึ่งครับ นี่ก็ถ่ายรูปได้นะครับ
นั่งชิงช้า นั่งชิงช้าแต่แบบ
ไปดีไปนั่ง นะครับน้องก้าว
พ่อก็ต้องนั่ง
น้องก้าวไปนั่งชิงช้าครับ นี่ครับ นั่งกินอาหารชิลครับ แล้วก็ถ่าย รูป แล้วก็ลอยกระทงครับ ไป อันนี้ครับ สถานที่ ก็กว้างพอประมาณนะ นี่ครับร้านค้าชุมชนครับ
หินไม่เป็น
ไล่ไปเลยครับ มีของขายครับ วันนี้ก็ขายแล้วนะครับ พรุ่งนี้เต็มระบบครับ นี่ครับ ที่ถ่ายรูป จุดถ่ายรูป โอเคครับ นี่ก็คร่าวๆพอประมาณ รอบวัด ที่ลอยกระทง โอเคครับ ถ้ายังไงก็เรียนเชิญมากันเยอะๆนะครับ พรุ่งนี้เริ่มวันแรก ครับ